เอาละครับเพื่อนๆ หายใจลึกๆนะ วันนี้ผมจะขอเปิดกรุเรื่องเล่าสุดหลอนที่มันฝังลึกอยู่ในความทรงจำผมมาเป็น10 ปี เรื่องนี้มันน่ากลัวจนผมบอกเลยว่า เปลี่ยนโลกทั้งใบของผมไปเลย มันคือเรื่องราวของผีที่ไม่ใช่แค่โผล่มาหลอกให้ตกใจเล่นๆ แต่มันสวดมนต์ได้ ฟังแล้วอาจจะคิดว่าผมเพี้ยนไปแล้วใช่ไหม แต่ผมยืนยันเลยว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงกับผม แล้วมันก็ยังหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับเพื่อนๆ คืนนั้น ความหนาวที่กัดกินถึงกระดูก เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นมาได้สัก 15 ปีแล้วมั้งครับเพื่อนๆ ตอนนั้นผมยังเป็นหนุ่มกว่านี้หน่อย ชีวิตก็ยังสบายๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก คืนนั้นผมอยู่บ้านคนเดียวเลยครับ ไม่มีใครอยู่ด้วยแม้แต่คนเดียว เย็นวันนั้นผมก็อย่างที่เคยๆทำแหละครับ นั่งดูทีวีไปเรื่อยเปื่อย ดูไปดูมาก็เพลินจนเผลอหลับไปบนโซฟาตัวโปรดในห้องนั่งเล่นนั่นแหละ ปล่อยให้เสียงทีวีมันเปิดค้างไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา เสียงจอแว่วๆในความมืดมันก็พอจะทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเกินไปนัก
ผมตื่นขึ้นมากลางดึกครับเพื่อนๆ ไม่รู้กี่โมงแน่ แต่สัมผัสแรกที่รับรู้ได้คือ ความหนาว มันไม่ใช่แค่เย็นธรรมดานะ แต่มันเย็นแบบกัดกินเข้าไปถึงกระดูก มันเย็นเยือกผิดปกติจากทุกคืนที่ผ่านมา มันเย็นแบบไม่มีที่มาที่ไป เหมือนมีลมเย็นๆที่มองไม่เห็นพัดโชยมาตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีหน้าต่างบานไหนเปิดอยู่เลยในห้องนั้น ผมขยับตัวเล็กน้อย ตั้งใจจะลุกไปปิดทีวีที่ยังเปิดค้างไว้นั่นแหละ แต่ในจังหวะนั้นเอง ผมก็สัมผัสได้ถึงบางอย่าง มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริง ๆ ครับเพื่อนๆ เหมือนมีบางอย่าง ไม่ใช่คนกำลังนั่งอยู่บนโซฟาฝั่งตรงข้ามกับผมเลย ทั้งๆที่ผมรู้ว่าในบ้านไม่มีใครอยู่แล้วนะ ความรู้สึกเย็นยะเยือกนั้นมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนผมรู้สึกได้ถึงแรงกดดันในอากาศ ผมพยายามลืมตาช้าๆ เพื่อปรับสายตาให้ชินกับความมืดสลัวจากแสงทีวีที่ส่องเข้ามา สิ่งที่ผมเห็นเบลอๆในความมืดนั้นคือ ร่างเงาของชายชราคนหนึ่ง เขานั่งนิ่ง ๆ อยู่บนโซฟาอีกฝั่ง นั่งจ้องมาทางผมในความมืด ผมสัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องมองมา แม้จะมองไม่เห็นชัดเจนก็ตาม เสียงทักทายที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น และจุดเริ่มต้นของความสยอง ความกลัวมันพุ่งทะลุขีดแล้วครับเพื่อนๆ มันเกาะกินใจผมอย่างรวดเร็ว แต่ในความกลัวสุดขีดนั้น ก็มีความสงสัยที่รุนแรงกว่า มันคือสัญชาตญาณที่ผลักดันให้ผมต้องรู้ว่ามันคืออะไร ผมพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี แล้วลองทักออกไปเบาๆครับ ใครนั่น เสียงผมสั่นพร่ามาก แทบจะไม่ได้ยิน
ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะหนึ่งครับเพื่อนๆ มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้งและน่ากลัวที่สุดในชีวิต ก่อนที่เสียงทุ้มต่ำ เสียงที่แหบพร่า ลึกและเย็นเฉียบ เหมือนมาจากก้นบึ้งนรก จะตอบกลับมา โยม เสียงนั้นมันชัดเจนมากครับ ไม่ใช่เสียงที่ผมคิดไปเอง ไม่ใช่เสียงในความฝัน หัวใจผมร่วงไปอยู่ตะตุ่มเลยครับเพื่อนๆ มันเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ความกลัวมันพุ่งขึ้นมาถึงขีดสุด นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ผมรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าผี แต่ผมก็ยังไม่เคยเจออะไรที่มันเป็นตัวเป็นตน มีเสียงตอบโต้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ผมตัวแข็งทื่อ แทบหยุดหายใจ สมองผมตื้อไปหมด ไม่รู้จะทำยังไงดีครับเพื่อนๆ นอกจากสวดวนที่ผมจำได้ขึ้นใจ ผมหลับตาปี๋ แล้วเริ่มต้นสวดบทนะโมออกไปครับ สวดไปเรื่อยๆ พยายามทำให้ตัวเองสงบลง พยายามจะไล่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปให้พ้นๆ ผมท่องในใจว่า มันต้องช่วยได้สิ บทสวดมนต์ต้องช่วยได้ ผีสวดมนต์ได้ บทที่น่ากลัวที่สุด และการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณ แต่แล้วครับเพื่อนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้น มันทำให้ประสบการณ์นี้กลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตผมไปเลยจริง ๆ ขณะที่ผมสวดบทนะโมไปได้ไม่กี่ครั้ง เสียงทุ้มต่ำนั้นมันก็เริ่มสวดตาม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต เขาออกเสียงตามผมทุกคำ ทุกพยางค์ เป๊ะยิ่งกว่าผมสวดเองซะอีก เหมือนเขาเป็นพระ ผมช็อกจนตัวชา แต่ก็ยังพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่า ฟลุก มันบังเอิญได้ยินแค่ไม่กี่คำ ผมก็เลยเปลี่ยนบทครับเพื่อนๆ ลองสวดบทอิติปิโสแทน คิดว่าบทนี้น่าจะซับซ้อนขึ้น เขาคงสวดตามไม่ได้หรอก อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ผมเริ่มสวด
แต่แล้วเสียงทุ้มต่ำนั้นก็สวดตามมาอีกครั้ง อิติปิโสภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ ทุกคำ ทุกพยางค์เป๊ะๆ เหมือนเงาตามตัว ไม่มีติดขัดเลยแม้แต่น้อย ผมขนลุกไปทั้งตัว ขนแขนขนขาลุกตั้งชันไปหมดแล้วครับ นี่มันไม่ใช่แค่ผีธรรมดาแล้ว ผีอะไรมันสวดมนต์ได้คล่องแคล่วขนาดนี้ ผมไม่เชื่อหูตัวเองเลยครับเพื่อนๆ ความกลัวมันบีบคั้นจนแทบจะหายใจไม่ออก ผมตัดสินใจลองอีกครั้ง คราวนี้ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เป็นการเสี่ยงครั้งสุดท้าย ผมเลือกบทที่ยาวและซับซ้อนที่สุด นั่นคือบทชินบัญชร ผมตั้งใจจะสวดแค่ขึ้นวรรคแรกเท่านั้น แล้วดูว่าเขาจะทำยังไง นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของผมแล้ว ผมเริ่มสวด ชยาสนาคตาพุทธา ยังไม่ทันที่ผมจะสวดจบวรรคดีเลยเพื่อนๆ เสียงทุ้มต่ำนั้นมันสวดต่อทันที ไม่ใช่แค่สวดตามนะครับ แต่มันสวดจนจบทั้งหมด บทชินบัญชรทั้งหมดที่ยาวเหยียด เขาพูดออกมาได้อย่างไม่มีติดขัด แม้แต่คำเดียวก็ไม่ผิดเพี้ยน สำเนียงเป๊ะ ยิ่งกว่าพระอาจารย์ผมเสียอีก ตอนนั้นผมสติหลุดไปแล้วครับเพื่อน ผมตัวแข็งทื่อราวกับโดนสาป โลกทั้งใบของผมมันถล่มลงมาตรงหน้า ผีตัวนี้มันรู้บทสวดมนต์ มันสวดได้คล่องแคล่ว ยิ่งกว่าผมซะอีก นี่มันคือความน่ากลัวที่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยเจอมา มันไม่ใช่แค่การหลอกหลอน แต่มันคือการบิดเบือนทุกอย่างที่ผมเคยเข้าใจ มันน่ากลัวจนผมรู้สึกเหมือนกำลังจะบ้าไปจริงๆ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
การหนีออกจากความน่ากลัว และการสู้ด้วยจิตสุดท้าย ผมรู้แล้วว่า การสวดมนต์เพื่อไล่นั้นมันไม่ได้ผลเลย มันกลับทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่เหนือกว่าในทุกด้าน ผมไม่รู้จะทำยังไงอีกแล้วครับเพื่อนๆ ในความกลัวสุดขีดนั้น สมองผมก็สั่งให้ทำสิ่งเดียวที่พอจะทำได้ในเวลานั้น นั่นคือการทำสมาธิ ผมพยายามหลับตาให้สนิทที่สุด หลับตาจนเปลือกตาแทบจะชนกัน พยายามหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ผมสู้กับมันด้วยจิต พยายามควบคุมจิตใจที่กำลังเตลิดไปไกล พยายามไม่สนใจเสียงนั้น พยายามจดจ่ออยู่กับการหายใจของตัวเองเท่านั้น ผมรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีเพื่อตั้งสติให้มั่นคงที่สุด เหมือนกำลังจะพ่ายแพ้ แต่ก็ยังกัดฟันสู้ ผมไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนครับเพื่อนๆ มันรู้สึกเหมือนเป็นชั่วนิรันดร์ เป็นในที่สุด ความเย็นเยือกนั้นก็เริ่มจางหายไปช้าๆ เสียงสวดมนต์ที่หลอนประสาทก็เงียบลง ผมยังคงหลับตาแน่น ไม่กล้าลืมตา จนกระทั่งผมรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยจริง ๆ แล้ว ผมก็พลอยหลับไป หลับไปด้วยความเหนื่อยล้า และความกลัวที่ยังคงค้างคาอยู่ในใจ มันไม่ใช่การหลับที่สบายเลยครับ แต่เป็นการหลับด้วยความหมดแรง บทเรียนจากความมืดมิด ที่ยังคงหลอนจนทุกวันนี้ ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้าครับเพื่อนๆ แสงแดดจ้าสาดส่องเข้ามาในห้อง ผมรีบลืมตาขึ้นมองรอบๆตัวเองบนโซฟา ห้องนั่งเล่นยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ทีวียังเปิดอยู่ เสียงทีวีดังขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ แต่ความรู้สึกเมื่อคืน มันชัดเจนอยู่ในความทรงจำของผมทั้งหมด ผมลุกขึ้นนั่ง สัมผัสไปที่โซฟาฝั่งตรงข้าม ไม่มีความเย็นผิดปกติ ไม่มีความรู้สึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความหวาดกลัวอย่างที่สุดครับเพื่อนๆ เรื่องราวของผีที่สวดมนต์ได้นั้น มันทำให้ผมเข้าใจว่า โลกนี้มีอะไรที่เราไม่รู้และอธิบายไม่ได้อีกมากมายจริง ๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นผมก็มองโลกเปลี่ยนไป
ผมรู้ว่ามีสิ่งที่เราไม่เข้าใจอยู่จริง และบางครั้งมันก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด เพื่อนๆเคยเจออะไรที่น่ากลัวแบบนี้บ้างไหมครับ หรือเพื่อนๆคิดว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ผมเองก็ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้เลยครับ จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังคงสงสัยว่า เขาคือใครกันแน่ และทำไมเขาถึงสวดมนต์ได้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่ติดตามรับฟังเรื่องราวสุดหลอนในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งปริศนาที่น่าสนใจ สวัสดีครับ